โอ้โหเป็นไอดอลผมมากเลยครับ
โอ้อะทุกท่านที่นั่งอยู่นี่พี่ตั๊กจะแก่สุด นะคะชมโอ้อายุอ่อนกว่าพี่เยอะเลยพี่60อัพเพราะงั้นพี่จะกว้างๆไว้ไม่บอกว่า60เท่าไหร่
แล้วดูสิ 60เลยไปแล้วเราเบลอเลยเราตีเบลอใส่เลย
ช่วงเวลาที่พี่รู้สึกมีความสุขที่สุดพี่จำตอนเด็กไม่ได้ พี่จำได้ตอนอายุ15 16เริ่มเล่นหนังเรื่องแรกยาวมาเรื่อยเลยเป็นช่วงที่มีความสุขมากพี่เคยนอนแล้วพี่บอกเฮ้ยทำไมฉันมีความสุข ความทุกข์มันคืออะไร ไม่รู้
โอ้โห
ดีมากดีมากเลยนะก็ตั้งแต่15 16
ถ่ายกันวันละกี่ซีนคะสมัยนั้นทำไมถึงมี
เออ ทำไมไม่มีเวลากลับมานั่งคิดอะไรเลย
ไม่รู้ว่าความทุกข์คืออะไรเพราะว่าทุกอย่างมันมองเห็นมันสวยงามไปหมดแล้วเวลาอายุ15ใครถาม18อยากจะเป็นสาวอยากจะโตตลอดนะอยากจะคือช่วงนั้นจะมีความสุขและมีความสุขมาตลอด40
ค่ะ
50 40 ถึง 50เป็นช่วงที่มีความสุขมากและเชื่อไหมช่วงนี้เป็นช่วงที่มีความสุขน้อยกว่าที่ผ่านมา
อ้าว
เพราะว่าสมมุติว่าเทรนด์มันเป็นอย่างนี้อายุ จากนี้ไปจนถึงตรงนี้50ตอนนี้มันลงแล้ว มันลงแล้วเพราะงั้นมันจะต้องกังวลเรื่องสุขภาพกังวลเรื่องธุรกิจที่เราทำกังวลเรื่องเราจะแก่ไหมกังวลเรื่องเราจะสุขภาพดีไหมเราจะป่วยไหมมันก็เลยไม่เป็นความสุข นะคะและความสุขที่มีมากที่สุดเนี่ยนอกจากช่วงวัยคือการได้เล่นกีฬา
อืม
และการออกกำลัง
อาตักออกกำลังกายมาตลอดจริงๆ
มาตลอดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามถึงช่วงวัยบอกเลยเลยว่า10กว่า40 50มีความสุขที่สุดทุกอย่างมันงานอะไรทุกอย่างมันเต็มที่หมดแต่ไม่ใช่ช่วงนี้งานไม่ดีนะเราก็มีธุรกิจของเราแต่มันเป็นช่วงขาลงของอายุ พอขาลงของอายุเรากังวล มันเกิดกังวลแล้วแม่ยังอยู่แม่ป่วยเอาเดี๋ยวเนี่ยไปยุ่งเรื่องคนอื่นเขาหมด อะไรอย่างนี้นะคะเพราะงั้น ตอนนี้ สุขน้อยกว่าตอนนั้น
หน้าตักดูไม่